สวัสดีค่ะ มาพบกับป๊อปปี้อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะป๊อปปี้จะมารีวิวนะคะ รุ่น YANMAR นะคะ อี เอฟ เจ็ดสองห้า ที คันนี้นะคะ คันนี้จดทะเบียนนะคะ ปี หกหนึ่ง ค่ะ เป็นเครื่องสี่สูบนะคะ เดินหน้าแปดเกียร์ค่ะ ถอยหลังแปดเกียร์ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ป๊อปปี้ด้วยนะคะ กดติดตามให้ป๊อปปี้ด้วย YANMAR อี เอฟ เจ็ดสองห้า ที คันนี้ เครื่องดีนะคะ เกียร์ดีนะไม่ดันไม่มีไอนะคะ คันนี้พร้อมลุยเลยค่ะ คันนี้นะคะ เป็นสีสันเดิมๆนะคะ สวยๆนะคะ สภาพพร้อมใช้งานเลย ในส่วนของตัวยางนะคะ ยางหน้ายางหลังก็เป็นยางที่ติดมากับตัวรถนะคะ สภาพยางหน้านะคะ ยังเหลือเยอะนะคะ ยังใช้งานได้อีกยาวนาน ยางหลังก็เช่นเดียวกันนะคะ ยังใช้งานได้อีกยาวนาน ในส่วนของด้านล่างนะคะ ด้านล่างก็แห้งๆ ไม่มีรั่วซึมนะคะ คันนี้นะคะ อุปกรณ์ก็จะมีสองชิ้นนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลังค่ะ ในส่วนของตัวลูกหมากนะคะ ก็แน่นๆนะคะ เดี๋ยวพาไปดูผานนะคะ ผานเป็นผาน เอส อาร์ นะคะ ผานห้า โครงก็สวยๆนะคะ ผานก็ถือว่ายังเหลือเยอะนะคะ คัดท้ายก็แน่นๆนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็แห้งๆนะคะ ไม่มีรั่วซึม พี ดี โอ ก็ใช้งานได้ปกตินะคะ ในส่วนของตัวหลังคานะคะ ก็เป็นหลังคาเดิมค่ะ ก็มีแตก จุดนี้นะคะ คันนี้นะคะก็ระบบไฟนะคะ ระบบไฟใช้งานได้ปกติ ส่วนชั่วโมงการใช้งานนะคะ สามพันหกร้อย ชั่วโมงนะคะ เบาะก็เป็นเบาะใหม่นะคะ ไปหุ้มให้ใหม่ สภาพพร้อมลุยเลยนะคะคันนี้ คันนี้ก็จดทะเบียนปีหกหนึ่งนะคะ เล่มชุดโอนครบนะคะ ส่วนราคา สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ อุปกรณ์สองชิ้นนะคะ ด้านหน้าผ่านหลัง หากลูกค้านะคะ สนใจอยากสอบถามคันนี้นะคะ โทรติดต่อนะคะ โทร ศูนย์แปดหนึ่ง ค่ะ หกศูนย์ศูนย์ สี่เจ็ดห้าสาม นะคะ ย้ำอีกทีนะคะ โทร ศูนย์แปดหนึ่ง ค่ะ หกศูนย์ศูนย์ สี่เจ็ดห้าสาม ร้านเรานะคะ ร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ป๊อปปี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ